วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุธีชิงชนะ ศึกษานิเทศประจำอำเภอสนม ลงพื้นที่ร่วมให้การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ โครงการเตรียมความพร้อมในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เครือข่ายโรงเรียนสนมสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ผู้บริหารครู เครือข่ายโรงเรียนสนมสอง ได้ดำเนินการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาการศึกษาตามแนวนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แคร์อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แคร์อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่